รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากรู้ว่า
แกแย่งผัวฉัน
ใครแย่งผัวแก
แกแหละ
แหม นี่พี่หมื่นนะเขารักฉันคนเดียวเขาไม่ได้รักแก
กอดกอดพี่หมื่นพี่หมื่นพี่หมื่นเลือกเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
นี่ ไปพูดงั้นยังไงให้เลือกก็เลือกสิ
หยุด นี่ มันใช่เวลาที่จะต้องมาฟาดฟันกันไหมฮะต้องร่วมมือกันสิ
ทำไมน้องต้องร่วมมือด้วย
อ้าวไม่ร่วมได้ยังไงเพราะฉันเนี่ยรู้ความรักของแกทั้งสองคนไง
อ๋อดีรู้ความรักของฉันใช่ไหม
เออ
ฉันจะได้ฆ่าปิดปากกันซะ
ยัง
แน่
หยุด
แกฆ่าปิดปากฉันแล้วฉันกินข้าวไง
หยุดหุบปากฮะหุบปากอย่างนี้เลยฆ่ากันไม่ได้นั้นน่ะฮะ ถ้าไม่ร่วมมือกันแผนการจะสำเร็จได้ไง สบายฉันถามหน่อยเธอไม่อยากเป็นเจ้าของเรือนเจ้าพญาหรือยังไง
ใช่ ฉันไม่อยากฉันไม่อยากเป็นเจ้าของเรือเจ้าพญาแต่ฉันอยากเป็นเจ้าของเรือนพญา
เออดีเราจะได้ไปเที่ยวกันทุกวันเลยเฮ้ย อย่านอกเรื่องสิเอาในเรื่อง พี่ถามว่าสบายไม่อยากเป็นเจ้าของเรือนเจ้าพญาหรือยังไง
ก็ได้
ไหนเสื้อผ้าของกาหลง
อยู่นี่ค่ะ
ยังอีก ขึ้นตา
แล้วต้องทำพิธียังไงคะ
ทำพิธียังไงเอาอย่างนี้
เริ่มเร็ว
อ่ะช่วยกัน คุณสอน นอนลง
อ๋ออุ้ยเก้าอี้ในพานแบบนี้หนูเล่นไม่เป็นหรอกค่ะ
จะบ้าเหรอเก้าอี้ในพานที่ไหนแล้วมันมีขายาง
เอาเหรอ
นอนลง
นอนทำไมอะคะ
นอนเถอะนะบอกให้นอนก็นอน
นอนดีๆสิ
ได้ค่ะ
แล้วจะทำพิธียังไงเนี่ย นอนดีๆนอนหงายธรรมดา
นอนยังไงล่ะคะ ก็หนูเป็นผู้หญิงมันหงายมันจะน่าเกลียดนะคะ อ่า ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะ
อืม เราจะได้เริ่มทำพิธีกันสักที
คุณพี่คะ
ฮะ
ให้น้องเผาเลยไหมคะ
อ่าเดี๋ยวอะไรคะมีผงมีเผาด้วยอะไรคะ ทำไมต้องมีเผาด้วยล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเผาไม่ได้สบายสบายต้องรำบวงสรวงก่อน
รำบวงสรวง
ได้ค่ะ
นอนไปสิ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 ว้ายเอ๊ะ พิธีบ้าบออะไรเนี่ยฮะอุ้ยนี่น้องปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้วแล้วนี่มันไม่ใช่แค่แค่เขาแค่สะบัดสะบัดเล่นเทเอาเลยค่ะ
พี่สอนนอนลงไปนอนไปเร็ว
นอนนอนไหนมาร้อนนะคะ
มันร้อนก็ทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็สะกดวิญญาณพวกมันไม่ได้หรอกนอนลงไปทำพิธีต่อเร็ว ฮับระตาปามุปามิสัพเพเนดุเลอมอสฮับระ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำอะไรกันน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่มีอะไรพี่ก็มายืนชมพระจันทร์เพราะว่าคืนนี้พระจันทร์สวยงามมากเลยนะ
ทำพิธีอะไรอยู่เปล่า
ก็ทำอยู่อะไร ไม่ทำพิธีเล่นกันอยู่
เหรอเห็นมีนอนมีหยดเทียนทำอะไรด้วยอ่ะ
ซาดิส
เหรออุ้ยน้องไม่มีอะไรน้องก็มาเดินเล่นชมวิวแล้วก็มาหาเพื่อนกินชาบู
ฮะ
ชาบูใช่ชาบู
อะไรอะ
อะไรอะงงอะสิงงหน้างงกันหมดเลยเอ๊
อย่าใช้คำว่าหน้างงใช้คำว่าหน้าโง่ค่ะ
ก็ได้ดูสิหน้าโง่กันหมดเลย
เฮ้ย
หน้าโง่ดีแล้ว
อะไร
ชาบูคืออาหารชนิดหนึ่งไม่ต้องงงอยู่น้องสอนชดจ้อยเชิญจ้ะ
มาแล้วครับ สุกี้ชาดำเย็น
ชาบู
ชาบูของคุณหนูคำแก้วเชิญทุกคนร่วมรับประทานกันได้
โอ้โห เดี๋ยวนี่มันอะไรอ่ะ
ไปทำที่ปารีสหิมะมันยังเกาะอยู่
โอ้ปะปารีส
ครับ
ไปถึงปารีสเลยเหรอ
อาบอบนวด จะพูดอะไรปล่อยพูดมาแล้วกัน
ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
เชิญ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 
มันกินยากไหมคะไอไอชาอะไรเนี่ย
ชาบู
ไม่ยาก
เนี่ยเห็นของกินไม่ได้เลยเดินเข้าไปคนแรกเลยนะ
อ้าวก็ของกิน
ยังจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยนะ
ใช้หม้อ
เรื่องกินก็ทะเลาะกัน
กินยังไงล่ะคะ
อย่าไปเดี๋ยวแล้วไอ้ บูชาเนี่ยกินเอ้ยชาบูกินยังไง
ไม่ยากรอให้มันร้อนก่อนแล้วเราจะมีผักมีเนื้อสัตว์เห็นไหมล่ะ เออไอตรงสีดำๆที่เห็นเนี่ยนะ
อะไรอะ
เอาไว้ปิ้งย่างอย่าเอามือไปจับนะมันร้อน
ปิ้งย่างเหรอ
ก็คือเนื้อสัตว์วางตรงกลาง
วางตรงกลาง
ใช่
โอ้โหมาอย่างนี้แล้วจะได้กินตอนไหนล่ะคะ
นี่
ไข่ไปปิ้งแล้ว
ไข่อะไข่ต้อใส่ถ้วยแล้วตีตีแล้วใส่ในน้ำ
เอาไข่ใส่ถ้วยแล้วก็ตีตีเอามาตี
เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตีนี่แล้วไปเจ็บทำไม
สงสารไข่ค่ะ
ต้อไข่ใส่ถ้วยจ้ะเดี๋ยวรอไฟร้อนนิดนึงนะเราจะได้กินพร้อมๆกันไงสนุกใช่ไหมล่ะหอมฉุยเลยนี่พอเลยพฤหัสก็กินได้เลยนะ
ทำไมอะ
อะไรเลยพฤหัสกินได้เลย
พอสุกแล้วก็กินได้เลย
แก้วอย่าไปเล่นของเขางั้นดิ
อ่ะนะอ่ะนี่เธอ
น้ำลายไหลน้ำลายไหล อร่อย
ควรจะกินเยอะๆ
อร่อยน้ำลายไหลเลย
อ่ะ
เป็นไง
อ่ะว่าแต่ว่าใครจะไปก่อนนะ
ใครจะไปก่อนล่ะ
ใครจะไปก่อนอ่ะไปแล้วหนึ่ง ถ้าทางตัวนั้นจะไปยาก
ไป ไปแล้วยอม
กินด้วยกันนะคะ
กินเลยจ้า จะไปแล้วจะไปแล้วเฮ้ยไปไป เฮ้ยไอตัวนี้ดื้อยา
ดื้อดื้อ
ดื้อยาจริงๆเลยอ่ะ
แต่เวลาถ้ายาลงแล้วนาน
เออเออเอ้ยเอออันนั้นแหละไปแล้วไปแล้ว
เออเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เติมน้ำจิ้มอีก โอ้โห
กินไหมคะ
กินเลยจ้าฉันกินแล้วไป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 แน่ๆแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะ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  อ่ะ
แหมถ้าขึ้นมาอีกทีแล้ว
เป็นไง สลบกันหมดแล้ว
วายสลบกันหมดแล้วทำไงดีอ่ะ
คอยดูเดี๋ยวคอยดูอิทธิฤทธิ์นางคำแก้วกันแล้วกัน
แน่ไม่ยอมแพ้
บัดซบ
อุ้ย ใจเย็นๆ
ฉันไม่นึกเลย
เลอะมันนี่
คนในบ้านแท้ๆคิดทำชั่วกันขนาดนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ฉันจะฆ่ากันทุกคน นี่ ทำไมต้องเกิดขึ้นในบ้านของฉัน
อ้วกอ้วก
อะไรของแกเนี่ยไอ้ชนอะไรเนี่ย
ส่งผิด
ฉันเพื่อนเล่นแกเหรอ
ส่งผิด
กำลังหน้าสิวหน้าขวานด้วย
ก็ตกใจท่านไงก็เลยส่งผิด
นั่งแบบอหังกามากนะไอ้หลวงเทพ ไอ้เพื่อนทรยศ เพื่อนกิน กินไหนกินด้วย ตีกันฉันป่วย ถึงเวลากินบอกด้วยป่วยก็ยังหาไม่กิน แต่ ตีท้ายครัว พวกไพร่นี่ก็เหมือนกัน รวมหัวกัน คิดจะฮุบสมบัติอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไม่มีทางหรอกพวก จะกุดหัวหมดจะเครียด
ดีเลย เครียดมาให้ตายคามือนี่แหละ สารเลวทั้งคกรกแผ่นดินลิ้นสองแฉกแบกกอย่าไอ้บ้าร้อยจมวกไอ้พวกสามสีชะนีสามรถไอ้ตดเสียงดังไอ้ทางตีเหล็กไอ้เด็ก นอนเกากะโหลกกะโหลกต่ออู้กูไม่ตักตักย่างเกลือไอ้เชื้อไอวาหมาขี้คอกหอกก็จะหนิมหินสายทานชาติสุนัขตะวักตะมวยกล้วยตากแข้งแกงฟักทองของเจ็ดคดชะมดเช็ด ไอ้เจ็บเต็มตัวไอ้บัวไม่รู้จบศพขึ้นอืดหืดขึ้นคอมาหมอแทกเหือกเหือกลงฟันมันสับปะหลัง
จบยังอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
ทำไมไม่มีใครห้าม
อัดไม่ทัน
โอ้ยพอเถอะ ตีมันตายไปเลย
ด่าไงก็มันก็ไม่รู้สึกหรอก
ใช่ค่ะ มันชั่วมากๆเลยค่ะ ไม่คิดเลยว่า จิตใจแกจะโหดเหี้ยมอำมหิตแบบนี้ พี่สาวแท้ๆแกยังฆ่าได้ลงคอ คนก็ฝากแกมาด่าทั่วบ้านทั่วเมือง
ด่าว่าไงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นนันนิดพี่แย้มแม่แช่มลุงย้อยหนูนิดหนูหน่อยไอ้ย้อยเมียยาไอ้ยาเมียทิ้งไอ้มิ่งเมียหนีไอ้ตีเมียตายไอ้สายไอ้เสียไอ้จุกไอ้โกนไอ้โลดไอ้เปียไอ้ตามไอ้เตี้ยไอ้เพี้ยบาป
ถึงสวงอกพวกไหม
เหมือนถึงสวงอก
ฮะ
ชั่วมาก
ชั่วจริง
ๆมันพูดอะไรอ่ะ
ด่ามันอีก เห็นไหม คนเขาโมโหแทนไปตั้งเยอะแยะ จนเขาด่าพวกฟังกันไม่รู้เรื่องหรอก
ว่าอะไรอะคุณท่าน
บอกว่าท้องปีบเขาบอกว่าพวกหน้ากระลูกกระปัดหน้าถนนคนสองคองหน้ากระดองดองปากกระดีหน้าเรือจ้างหางเรือแจวหน้าปลาแจวเป็นก๋วยจี้
โอ้ย
เฮ้ย พอที่เกียจแปลพอ โอ้เล่นฉลาดมากเลย เข้าใจเป็นตัวนี้ แล้วก็ไปหามุกคนอื่นมาแปล
ไอ้นี่นั่งบ่นว่าของหนูของหนู
เมื่อกี้เหรอ
เออเล่นเสียงของหนูของหนูอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆด่าให้รู้เรื่องให้ฟังบ้างสิสองปีบ
อีพุทธสอน
อืม
แกนี่มันตัวดี น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะหน้าทุเรศทุรังแกยังกล้าคบชู้สู่ชายกล้าสวมเขาคุณพี่แกคิดว่าคุณพี่เนี่ยเขาโง่เหรอ
อ้าวก็โง่สิยังถามอีก
เอ้า นั่งอยู่ตรงนี้ด่าว่าโง่อย่างนั้นเหรอ ฮะ
ขอโทษค่ะ
พวกนี่นะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็ไม่เข้าหาประชาชน
ฆ่าเลยค่ะ ฆ่าหนูเลยค่ะ
ยุคยุคนี้
เอางั้นเลยเหรอครับคุณท่าน
ยุคนี้ไม่มีหรอกท่าน
ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เฮ้ย อย่างนี้ต้องโบยมันให้สาสม
เห็นไหม เพราะเลยปากไม่ดี พวกฉันปล่อยสวยไปด้วยเลยอ่ะ
ชด ยิบ
เจ้าขา
จ้อย นางหยอด
เจ้าค่ะ
จัดให้พวกมันไปคนละห้าสิบไม้
โอ้ยคนละห้าสิบไม้สงสัยไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
ทำไม
ก็คนละห้าสิบไม้ก็ ร้อยกว่าไม้ไม้ไม่พอหรอกเจ้าค่ะ
ไม่ได้สั่งลูกชิ้นมาให้ บ้าเปล่าเนี่ย
ยังไงล่ะเจ้าคะ
โบยมันนะโบยมันคนละห้าสิบที
อ๋ออย่างนี้แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกมาต่อปากต่อคำกระเบาอยู่นี่แหละ
เออ นี่ ก็ปวดหัวกับบ่าวไพ่บ้านนี้เหลือเกิน
อุ้ย
เราต่อปากต่อคำกับเขา
ไอ้จ้อย
ขอรับ
ลงมือโบยพวก
ได้เลยขอรับ
จัดไปเลยคนละห้าสิบที
เราจะให้บวยใครก่อนขอรับ
หมั่นไส้ใคร เกลียดใครมากที่สุดก็โบยก่อนเลย
ได้เลยขอรับ
โอ้โห ชุดใหญ่อันนี้ของจริง
ใครจุดประทัดถวายตะไคร่เนี่ย โอ้โห หูดับเลย ตีหลังนะแต่หูอื้อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จ้อย มาโบยทำไมเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่าหมั่นไส้ใครมากที่สุด
เออ
ให้โบยคนนั้น
ถูก
นี่หมั่นไส้มากที่สุดเลยหนู
เจ้าพญา
นั่นแหละเจ้าพญามีเมียแต่ละคนหน้ายังก็ผีตากแห้ง
เฮ้ย
และที่สำคัญนะ
เออ
เวลาเล่นมุกเล่นอะไรผิดเนี่ยจะชอบอำชอบขำ
เอา
อำนู่นอำนี่
ตลกมันก็ต้องมีอำต้องมีขัด
อำแบบ อำแบบไปไม่เป็นอะไรจะอายคน แถวบ้านก็ถามไม่มีปัญญาเถียงเขาหรือไง ก็บอกก็อยากจะเถียงไปดวงหนักอยู่
อย่าไปฟังพวกชาวบ้านเขา
เออ
พวกเราเล่นกันตลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
แล้วทำไมไม่เถียงเขาเล่า
อ้าวเถียงไปเดี๋ยวก็มีผลต่อหน้าที่การงานอีก
ไหนแต่จะตีโป้งโป้งโป้งกี้ไม่มีผลการงานเหรอ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเส้นคลืนมาเลยนะ
เออหายเลยเหรอ
เออตีเข้าที่หมดเลย เอางี้
ฮะ
ไปโบยพวกมัน
เออคุณคุณพี่ขา
ได้เลยก็
ว่าไงคุณซ้อน
เออไอไอไอจ้อยมือมันหนักไปค่ะเอออีฉันขอเลือกคนตีใหม่ได้ไหมคะ
จะเลือกคนโบยเองเหรอ
ใช่ไอ้จ้อยอาจจะเหนื่อยแล้วค่ะ
แล้วในนี้จะเลือกใคร
อ๋อตาชดค่ะ ตาชดค่ะ
นี่
ฮะ
ทำไมไม่เรียกตาชดอ่ะ
โถตาชดละแก่แล้วเดินก็จะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะนี่ขนาดจูงหมาหมาลากรอบหมู่บ้านเลยอ่ะ นี่ตีสามสี่ทีแล้วก็ตายแล้ว
เอาฉันตี
ใช่ค่ะตาชดค่ะ
ไป
บำรุงกำลังก่อน
เฮ้ย
หลงกินกินกระโถนก็แล้ว
เขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว อย่าไปว่าเขา
ไหวไหมเนี่ย
ไปจ้ะเลือกคนตีซะด้วยนะครับ
เอาจะโบยไม่เอาไม้ไปอ่ะ
โยนไม้มาหน่อย
นี่อันใหญ่ๆไปเลยขวดไม่ต้องยั้ง ตาก็ไม่ดี
ตาก็ไม่ดีรับก็ไม่ได้อะ ไหวไหวไหมชดจ๋า เอาถือให้จ้าแต่สองมือแน่นๆนะคะ
เปลี่ยนคนดีไหมเนี่ยฮะ
เล็งๆดีๆเลยเช็ดเด้นก่อนนะคะเดี๋ยวตีไม่ถูก คุณพี่คะ
อะไร
ให้จะชดตีเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบไม้
อุ้ยตายแล้วห้าสิบสงสารเขาแก่แล้วสองร้อยได้ไหมคะ
ฉันจะเหนื่อยนะสองร้อย
สองร้อยไปเลยค่ะ
เอออยู่ดี
เต็มที่เลยนะคะ
นั่งดีๆ
ผู้ชาน ผู้ชาน
ปล่อยไม่ต้องไปเรียก นะ
อุ้ยแตกหนึ่ง
ปล่อยไว้
ถ้าไม่สวย
ฮะ
ถ้าไม่สวย
ตื่นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยซ้ำปล่อยเขาไว้อย่างนั้น
เฮ้ยผู้สอน
เอา คนต่อไป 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 ทำอะไรตะชด
ก็คนอยู่นี่ไง
คนต่อไปลุกไปตีไม่ใช่คนมะข้าว
หรือว่าจะกินกะละแม
หยิบ
เจ้าขา
ไป
คุณพี่
ไม่ทำไม
สบายอะ เป็นผู้หญิงห้าสิบครั้งสบายคงทนไม่ไหวสบายคงตายแน่ค่ะ
แล้วยังไง
ขอผัดผ่อน
ผัดผ่อนยังไง
ลดลงอีกได้ไหมคะ
ผัดผ่อนลดลดลง
ค่ะ
เหลือ
สามสิบได้ไหมคะ
และอีกยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบขอผ่อนสามเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ
ได้หยิบ จัดให้เขาแค่สามสิบทีพอ
รับภาษา จะติด โอ้ยเจียบพาเจียบต่อเจียบมา นี่
โอ้โห
ไปฝั่งโน้นดิ
ฟื้นแล้วอ่ะฟื้นแล้ว
เอาฟื้นแล้ว
ทุบสิทุบสิ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วสามสิบทีเจ้าค่ะ
ใช่
ไอ้ ใจเย็นนะ
ให้เขาจังหวะดีๆก่อน
อะไรนะ
ชื่อกลัว
นอนไป
ไอ้ไม่ต้องกลัวฉันทำให้เธอไม่เจ็บเท่าไหร่
ตายแล้ว
นอนไป
เน้น
ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ ทนจริงๆ
เกิดจริงๆ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม ผู้ชายเข้าไม่ได้ต้องผู้หญิงค่ะลงตาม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 
เข้าไปดูสิน้อง
ตามตาม
เข้าไปดูสิ